มาแล้วนะคะ มาแล้วนะคะ สายเขียวของเรา หลบไปค่ะ หลบไป นี่ ยังทำงานอยู่เลยนะคะ กับผานพรวนนะคะ ผาน 6 นี่กรีนซิสเต็มนะคะเนี่ย 5050D นะคะ แทรกเตอร์จอห์นเดียร์ 5050D นะคะ ลูกค้าออกรถได้ไม่ถึง 50 ชั่วโมงนะคะ นี่เก็บภาพมาฝากแล้ว FC สายเขียวของเรานะคะ เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง ไปเลย นี่นะคะ เดินตามตูดไปเลย ลึกมากๆเลย อันนี้เป็นไถกลบฟางนะคะ บ่าย 2 นะคะเนี่ย นี่เพื่อ FC สายเขียวของเรา ตรงนี้จะเป็นดินแข็งนะคะ ตรงนี้จะเป็นดินแข็ง หลังเก็บเกี่ยวนะคะ ไม่ต้องเผาฟางนะคะ ถ้ามีแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ของเรานะคะ คันเก่ง คันแกร่งคู่ใจนะคะ ลุยได้ทุกหนทุกแห่งนะคะ ทุกพื้นที่ นี่ <laughs> ตรงนี้คือดินแข็งนะคะ ตรงนี้ ตามไป ตรงนี้คือดินแข็ง ขอพักแป๊บนะคะ รู้สึกว่าจะเวียนหัว ร้อนแดด ขอเข้าร่มหน่อย